ครับสวัสดี 1,027 คนขอคนละ 9 แชร์ครับ ใครกด 9 แชร์วันนี้ขอให้ก้าวหน้าก้าวไกลนะครับก้าวไปสู่ความร่ำรวยถูกหวยรัฐบาลไทย 3 ตัวตรงนะกดแชร์ออกไปครับแชร์เท่าไหร่ก็ได้ขอให้กดแชร์นะอ่ะเริ่มเลยครับป้าอยู่กลุ่มค่ะแชร์ทุกวันจะโอ้น่ารักมากนะครับคุณพี่ศิริรัตน์มาจากกลุ่มจ้า <laughs> รู้จักนางเฟสค่ะอ๋อโอเคมาจากกลุ่มจ้ามาจากโอ้ยมาจากกลุ่มอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับแสดงว่า ได้ผลนะครับแสดงว่าได้ผลนะเมื่อกี้อาจารย์เล่นบทโหดนะอาจารย์บอกว่าแอดมินไปตามคนในกลุ่มให้หน่อยนะครับไปตามคนในกลุ่มให้หน่อยถ้าไม่มานะจะไม่ส่งเลขลงกลุ่มจริงนะในกลุ่มออกมากันเต็มเลย <laughs> ทุกคนขำๆนะครับขำๆเนาะอาจารย์กฤษณะเป็นคนตลกนะครับเป็นคนตลกแต่ว่าเวลาอาจารย์ให้เลขนะครับเวลาอาจารย์ให้แนวทางเนี่ยอาจารย์จริงจัง นะจริงจังครับเครียดมาก คืออยากให้เลขมันเข้าไง ทำดีที่สุดแล้วไงเนาะมาจากในกลุ่มจ้าโอ้ยน่ารักมากครับมาถึงก็รักอาจารย์เลยนะสวัสดีพี่สุวรรณีครับหุ้นก็ปัง ฮานอยก็ปังครับเมื่อวานนี้แตก3ตัว ไม่เคยด่าอาจารย์จากพี่อ้อย <laughs> นะขอบคุณมากครับพี่ส้มครับสวัสดีพี่สุพจน์จรัสนะครับสวัสดีแม่จอยบอกว่ามาจากโทรศัพท์ค่ะลูกชายครับผม <laughs> นะมาจากโทรศัพท์ก็มีเข้ามาหาทางออกไม่เจอแล้วค่ะโอ้ยอย่างนั้นก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะอยู่ในห้องนี่แหละนะครับไม่ต้องออกไปไหนนะ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มละเนาะขอคนละ9แชร์ก่อน ใครแชร์ไม่ได้เลยจริงๆนะขอ1แชร์ก็ได้2แชร์ก็ได้3แชร์ก็ได้ นะครับอาจารย์อ่านไม่หน่อยจากพี่เมเปิลสวัสดีครับพี่เมเปิลครับนะกดแชร์หน่อยครับตามมาจาก TikTok โอ้โหมาจาก TikTok เยอะมากนะครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยเนาะอาจารย์ก็ชื่อว่าอาจารย์กฤษณะนะครับบารมีมหาเฮงนะตอนแรกเนี่ยชื่ออ.กฤษณะเลขมหาเฮงแต่ว่าเพจเก่าเนี่ยแย่มากๆเลยนะก็โดนปิดกั้นทำไมถึงปิดกั้นอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ลงหวยอาจารย์ลงแนวทางอาจารย์ก็เลยโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่าผิดมาตรฐานชุมชนนะอาจารย์ก็เลยต้อง สร้างเพจใหม่นะครับชื่อว่าอ.กฤษณะบารมีมหาเฮงนะครับฝากทุกคนกดติดตามนะฝากทุกคนกดติดตามด้วย <laughs> นะครับฝากกดติดตามฝากกดตั้งเป็นรายการโปรดนะครับเวลาอาจารย์มาไลฟ์สดเวลาอาจารย์มาอาบน้ำหรืออะไรทุกคนจะได้รู้ความคืบหน้า ไปกันใหญ่แล้วอาจารย์กฤษณะนี่เนาะ <laughs> อ่ะโอเคให้ดูลอตเตอรี่ด้วยว่าอาจารย์ซื้อเลขอะไรนะเดี๋ยวลอตเตอรี่ของอาจารย์เนี่ย คืออาจารย์เนี่ยไม่ใช่ว่าไปคืออาจารย์สั่งเขาไว้นะครับอาจารย์สั่ง อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วคะ30แล้วจ้ะแก่แล้วจ้ะนะแก่แล้วครับผม นะก็ อาจารย์เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะก็เป็นน่าจะเยอะพอสมควรนะครับเยอะพอสมควรเนาะอาจารย์ก็วันที่14 15 16 นี้นะครับอาจารย์จะมาแบ่งลอตเตอรี่ให้กับ FC นะครับแบ่งลอตเตอรี่ให้กับ FC ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ14 15 16นะอาจารย์ก็จะให้ลอตเตอรี่ทั้งหมด5ใบนะครับเลขอะไรคะอาจารย์เลข89ครับ เลข89นะเลข89เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทั้งหมดประมาณ5ใบนะสำหรับคนที่ เป็น FC อาจารย์นะครับเลข89นะดูเยอะมากนะครับประมาณ80ใบนะครับประมาณ80ใบเนาะเลข89นะเลข89ประมาณ80ใบขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลครับกดแชร์เลยครับแล้วก็ อาจารย์ซื้อทั้งหมดเนี่ยประมาณ300ใบคือแบบอาจารย์ชอบงวดนี้นะอาจารย์ชอบงวดนี้นะครับใครที่ตามอาจารย์ก็ตามได้นะตามได้ครับสวัสดีคุณพี่กุสุมามานจาสวัสดีพี่ส้มครับ 1,300 คนขอคนละ3แชร์ นะเดี๋ยวให้ดูรัฐบาลไทยก่อนนะครับใครที่งบน้อยเดี๋ยวอาจารย์จัดให้ใครงบน้อยเดี๋ยวอาจารย์จัดให้ โอเคนะครับนี่คือรัฐบาลไทยออมสินของอาจารย์นะครับนะ รัฐบาลไทยออมสินของอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์บอกว่าใครงบน้อยจัดตัวไหนนะครับใครงบน้อยจัดตัวไหนทุกคนเห็นชัดเจนไหมรัฐบาลไทยออมสิน ใครสายวิ่งใครสายรูด นะครับใครสายวิ่งใครสายรูด วิ่งรูด3ทุกคนวิ่งมาครับวิ่งรูด3นะครับพิมพ์ขึ้นมาครับวิ่งรูด3ครับ งวดนี้อาจารย์ชอบมากงวดนี้อาจารย์มั่นใจมาก วิ่งรูด3นะครับอาจารย์ฝันว่า พี่สาวอาจารย์ฝันว่าบ้านคนแก่นะครับบ้านคนแก่ขึ้นไปขอเลขท่านเขียนเลขลงในกระดาษให้นะท่านเขียนเลขลงในกระดาษให้ นะก็อยากจะบอกว่าท่านเขียนเลขลงในกระดาษให้แล้วก็ ท่านก็ได้มีตัวเลขนะครับอยู่ตรงบนหัวท่านนะครับตอนนี้อาจารย์จัดให้แล้วนะรัฐบาลไทยบวกออมสิน ใครสายวิ่งสายรูดวิ่งรูด3นะเดี๋ยวเรามาดูตัวชอบอาจารย์กันตัวชอบอาจารย์มาเสมอตัวชอบอาจารย์มาตลอด335ไม่ต้องไปซื้อมันครับ3335ไม่ต้องไปซื้อมันมันจะมา3อะไรรู้ไหมมันจะมา32 38 39นะครับ ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมาเลย อาจารย์ชอบมาก32 38 39อาจารย์กฤษณะชอบมาก32 38 39ใครงบน้อย เอาแค่นี้ นะครับ อ๋อฝันเห็นอาจารย์ใช่ไหมฝันเห็นอาจารย์อาจารย์อายุ30 31ครับจัดได้ใครอยากตามหมดเนี่ยคือเป็นเลขสูตรการคำนวณของอาจารย์ใครอยากตามตามได้ นะแต่อาจารย์พูดถึงคนงบน้อยคนงบน้อยนะครับตาม32 38 39ตาม3หางนี้ นะครับนะอ่ะโอเคใครชอบตัวไหนก็ตามได้นะต่อไปเราไปดู3ตัวกัน นะต่อไปเราไปดู3ตัวเนี่ยอาจารย์ชอบมากทุกคนเนี่ยเลขเนี่ย นะอาจารย์ชอบจริงๆนะทุกคนนะ32เนี่ยเห็นไหม อาจารย์ก็เล่นเหมือนกันนะ32 38 39เนี่ยคือชอบนะชอบอาจารย์ชอบทั้งหมด5ตัวเดี๋ยวอาจารย์บอกว่ามีตัวไหนบ้างนะครับตามนี้นะครับแล้วก็3ตัวไปดู3ตัวกัน3ตัวนะครับชอบมากๆเลยตัวนี้ นะ ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับ3ตัวอาจารย์ชอบมากเลยคือตัวนี้934 834นะครับอาจารย์ชอบ2หางนี้นะอาจารย์ชอบ2หางนี้อ่ะ3หางดีกว่า300นะครับเพราะว่าเลข ตอนที่ฝันเนี่ย คุณย่าบอกว่าฝากเงินมาซื้อ300บาทนะอาจารย์ก็เลยติด300ไปด้วย นะครับ300 300 834 934นะครับ934 834 300นะครับสำหรับเลข3ตัวนะอ่ะแคป3ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเป็นเม็ดเดียว นะครับใครรอเม็ดเดียวพิมพ์คำว่าเม็ดเดียว ขึ้นมานะครับพิมพ์คำว่าเม็ดเดียวขึ้นมาให้อาจารย์หน่อยพิมพ์คำว่าเม็ดเดียวขึ้นมาให้อาจารย์หน่อยเร็ว ใครรอเม็ดเดียวเป็นเม็ดที่อาจารย์ชอบมากๆเลยนะครับที่ คุณย่าท่านเขียนให้ชัดเจนมาก นะครับ9339อันเหรอครับงั้นตาม3832พอ นะเม็ดเดียวพิมพ์เม็ดเดียวขึ้นมาทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วนะกดแชร์ให้ด้วยเด้อเจ้าพ่อเห่าดงแล้วก็เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับอาจารย์เสี่ยงเซียมซีสองที่นะก็ได้เลขที่มั่นใจที่สุดทุกคนไม่ต้องไปตามเยอะครับตามแค่32 38 39แล้วก็3ตัวแค่นี้พอนะเม็ดเดียวรัฐบาลไทย เม็ดที่อาจารย์ชอบที่สุด ใครเห็นชัดเจนพิมพ์เลข34 34สุดปังพิมพ์ขึ้นมาครับ34สุดปัง34สุดปังพิมพ์ขึ้นมาจ้ะ น้อยเนี่ย นะ ตามแค่32 38 39 34นะครับเลขกำยานก็สวย82นะครับที่เหลืออั้นหมดแล้วไม่ต้องไปซื้อมันนะตามแค่นี้แหละ 34สุดปังครับใครพิมพ์คำว่าสุดปังแล้วขึ้นสีชมพูแสดงว่าไม่โดนปิดกั้นนะครับ รัฐบาลไทยเม็ดเดียวครับ34เม็ดเดียวอาจารย์แม่นมากนะทุกคนนะบอกให้เม็ดเดียวของอาจารย์เข้าตลอดจริงๆนะฝากทุกคนไว้ด้วยนี่ครับเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่34ได้ละ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ครับนี่ครับลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อจริง34เห็นไหม อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่34ไว้เห็นไหมครับมีแต่34ครับ ขอให้มานะทุกคนนะ34อะไรก็ได้นะครับอาจารย์ซื้อไว้จัดหนักจัดเต็มมากเลข34นะ34ทั้งนั้นครับ34ทั้งนั้น เลข34ล้วนๆครับต่อไปเนี่ย89ที่อาจารย์จะแจกให้วันที่15นะครับ89ที่อาจารย์จะแจกให้วันที่15ครับ นี่ครับ89อยู่อาจารย์ประมาณ1 3 4 5 8 9 10 20 30 40 50 60ประมาณ80ใบนะครับเลข89 89เนี่ยนะครับอาจารย์จะ ไปแจกให้ วันที่14 15 16นะครับแจกทั้งหมด5ใบใครอยากได้นะครับรออาจารย์ได้เลย14 15 16นะอาจารย์จะแจกให้5ใบนะครับอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหนักๆที่สุดเนี่ยก็จะเป็น8289นะครับ8289แล้วก็34เนี่ยลอตเตอรี่อาจารย์จะซื้อ3ตัวนี้ นะครับแล้วก็28นะฝากทุกคนไปด้วยแล้วกันเนาะอ่ะโอเค นะตามนี้ครับทุกคนครับตามนี้เลย สายด่วนรัฐบาลไทยออมสิน34เม็ดเดียว นะครับ